เคยอยู่วัดมามั้งแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 12 ธันวาคมค่ะ
เห็นพระเรื่องชอบ
พ่อหวลจันทร์หอมเตรียมจะใส่บาตรนะคะ ใส่ทุกเช้าค่ะ
แล้วมาเช้าเลยเคยเอาน้ำแข็งไปส่งถึงไหน
พ่อหวลจันทร์หอมอายุ 84 แล้วนะคะ แต่ว่าดูแข็งแรงค่ะ
เฮ้ย
<laughs> แม่ก็อายุ 84 แม่ 85 พ่อ 83 พ่อ 84 แม่ 85 ค่ะ ตอนนี้แม่ยังไม่ตื่นค่ะ <laughs> จันหอมของเราใจบุญนะคะ พระมาแล้วนะคะ พระมาแล้วนะคะ ขออนุโมทนาบุญนี้กับคุณพ่อหวลจันหอมนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ
มานี่ก็เคยอยู่วัดมามั้งเขาเห็นพระเห็นพระเรื่อง
ค่ะ
นี่
ขอให้เพื่อนๆทุกคน ได้รับบุญนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ